พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สาม คณิตศาสตร์ เล่มหนึ่ง
การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนไม่เกินสี่หลักในรูปกระจาย
จากรูปแสดงจำนวน ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เป็นจำนวนสองหลัก ยี่สิบสี่ มีสองสิบกับสี่หน่วย สองในหลักสิบมีค่า ยี่สิบ สี่ในหลักหน่วยมีค่า สี่ ดังนั้น ยี่สิบสี่ เท่ากับ ยี่สิบบวก สี่ จากรูปแสดงจำนวน สามร้อยหกสิบแปด สามร้อยหกสิบแปด เป็นจำนวนสามหลัก สามร้อยหกสิบแปด มี สามร้อย กับ หกสิบ กับ แปด หน่วย สาม ในหลักร้อยมีค่า สามร้อย หก ในหลักสิบมีค่า หกสิบ แปด ในหลักหน่วยมีค่า แปด ดังนั้น สามร้อยหกสิบแปด เท่ากับ สามร้อย บวก หกสิบ บวก แปด จากรูปแสดงจำนวน สองพันสี่ร้อยสาม สองพันสี่ร้อยสาม เป็นจำนวนสี่หลัก สองพันสี่ร้อยสาม มี สองพัน กับ สี่ร้อย กับ ศูนย์สิบ กับ สาม หน่วย สอง ในหลักพันมีค่า สองพัน สี่ ในหลักร้อยมีค่า สี่ร้อย ศูนย์ ในหลักสิบมีค่า ศูนย์ สาม ในหลักหน่วยมีค่า สาม ดังนั้น สองพันสี่ร้อยสาม เท่ากับ สองพัน บวก สี่ร้อย บวก ศูนย์ บวก สาม เท่ากับ สองพัน บวก สี่ร้อย บวก สาม ศูนย์ อาจจะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้นะครับ จากรูป มีลูกคิดในหลักพัน หก ลูก มีลูกคิดในหลักร้อย สาม ลูก มีลูกคิดในหลักสิบ หนึ่ง ลูก มีลูกคิดในหลักหน่วย สี่ ลูก แสดงจำนวน หกพันสามร้อยสิบสี่ หกพันสามร้อยสิบสี่ เป็นจำนวน สี่ หลัก หกพันสามร้อยสิบสี่ มี หกพัน กับ สามร้อย กับ หนึ่งสิบ กับ สี่ หน่วย หก ในหลักพันมีค่า หกพัน สาม ในหลักร้อยมีค่า สามร้อย หนึ่ง ในหลักสิบมีค่า สิบ สี่ ในหลักหน่วยมีค่า สี่ ดังนั้น หก หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ เท่ากับ หกพัน บวก สามร้อย บวก สิบ บวก สี่ การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจาย เป็นการแสดงจำนวนในรูปการบวกค่าของเลขโดดในแต่ละหลัก การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนห้าหลักในรูปกระจาย จากรูป มีลูกคิดในหลักหมื่นห้าลูก มีลูกคิดในหลักร้อยสามลูก มีลูกคิดในหลักหน่วยสองลูก แสดงจำนวน ห้าหมื่นสามร้อยสอง ห้าหมื่นสามร้อยสอง เป็นจำนวนห้าหลัก ห้าหมื่นสามร้อยสอง มี ห้าหมื่น กับ ศูนย์พัน กับ สามร้อย กับ ศูนย์สิบ กับ สองหน่วย ห้าในหลักหมื่นมีค่า ห้าหมื่น ศูนย์ในหลักพันมีค่า ศูนย์ สามในหลักร้อยมีค่า สามร้อย ศูนย์ในหลักสิบมีค่า ศูนย์ สองในหลักหน่วยมีค่า สอง ดังนั้น ห้าหมื่นสามร้อยสอง เท่ากับ ห้าหมื่น บวก ศูนย์ บวก สามร้อย บวก ศูนย์ บวก สอง จะได้เท่ากับ ห้าหมื่น บวก สามร้อย บวก สอง จากรูป มีลูกคิดในหลักหมื่น เจ็ดลูก มีลูกคิดในหลักร้อย ห้าลูก มีลูกคิดในหลักสิบ สองลูก มีลูกคิดในหลักหน่วย หนึ่งลูก แสดงจำนวน เจ็ดหมื่นห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เจ็ดหมื่นห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นจำนวนห้าหลัก เจ็ดหมื่นห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มี เจ็ดหมื่น กับ ศูนย์พัน กับ ห้าร้อย กับ สองสิบ กับ หนึ่งหน่วย เจ็ดในหลักหมื่นมีค่า เจ็ดหมื่น ศูนย์ในหลักพันมีค่า ศูนย์ ห้าในหลักร้อยมีค่า ห้าร้อย สองในหลักสิบมีค่า ยี่สิบ หนึ่งในหลักหน่วยมีค่า หนึ่ง ดังนั้น เจ็ดหมื่นห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เท่ากับ เจ็ดหมื่น บวก ศูนย์ บวก ห้าร้อย บวก ยี่สิบ บวก หนึ่ง จะได้เท่ากับ เจ็ดหมื่น บวก ห้าร้อย บวก ยี่สิบ บวก หนึ่ง จากรูป มีลูกคิดในหลักหมื่น สามลูก มีลูกคิดในหลักพัน เจ็ดลูก มีลูกคิดในหลักร้อย ห้าลูก มีลูกคิดในหลักสิบ หกลูก มีลูกคิดในหลักหน่วย สี่ลูก แสดงจำนวน สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นจำนวนห้าหลัก สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบสี่ มี สามหมื่น กับ เจ็ดพัน กับ ห้าร้อย กับ หกสิบ กับ สี่ หน่วย สาม ในหลักหมื่นมีค่า สามหมื่น เจ็ด ในหลักพันมีค่า เจ็ดพัน ห้า ในหลักร้อยมีค่า ห้าร้อย หก ในหลักสิบมีค่า หกสิบ สี่ ในหลักหน่วยมีค่า สี่ ดังนั้น สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่ากับ สามหมื่น บวก เจ็ดพัน บวก ห้าร้อย บวก หกสิบ บวก สี่